สุรี พาลุยแทงมาถึงสุภชัยได้ง้างลูกนี้ก็โอ้โห 1-0 ที่บุรีรัมย์ขึ้นนำเลยครับ
โอ้โห วันนี้เงียบมากนะครับศุภชัยใจเด็ด โอ้บทจะโผล่มาได้กดเปียงเปียงเดียวหายเลยครับจริงเกมรับนี่โอ้โหหลงตำแหน่งกันไปหมดเหมือนกันนะครับ โอ้โหแล้วยิงลูกนี้เด็ดขาดสุดๆ
แทงมาเล่นกับบิสุรี หักข้อคืนว่าทางบิสุรีได้ปั่นแล้วก็ จิรวัตรกระชอกตัวตามเก็บได้ของลังชิดไม่โอ้โห โอ้โหตอกส้นทำประตูครับ ว่าจังหวะที่จิรวัตรแกกระชอกมาแล้วไปฉกจากมือแล้วยิงลูกนี้ของทางชิสปิม
โอ้โหอย่างเหนือ
เหนือเลยครับ
โอ้โห สุดๆจริงๆครับจังหวะ ตอกส้นลูกนี้ ดูการครอบครองบอลตรงนี้ของทางจิรวัฒน์นะครับดูแล้วก็ยังไม่ได้อยู่ในการครอบครองนะครับจังหวะที่เขารับหลุดมือไป
เล่นกับธีรพงศ์ครับธีรพงศ์เปิดโค้งมาลูกนี้อมงสกัดไม่ดียังเก็บได้ครับพอเก้ฟิลิเป้แล้วยิงเองโอ้โหลูกนี้ยิงอย่างสุดสวยเลยครับหนองบัวครับไล่มาแล้วครับ1-3
เอาละครับแบบนี้ก็มีหวังแล้วนะครับสำหรับหนองบัวพิชยะโอ้ประตูตีไข่แตกของคอเก้ฟิลิเป้นี่ไม่ลงมาช่วยเกมรับนะครับเป็นจังหวะรุกตรงนี้นี่เน้นทิศทางเลยนะครับจังหวะตักด้วยเท้าซ้ายของคอเก้ฟิลิเป้
คือเราเห็นน้ำหนักในการเล่นด้วยเท้าเขาไม่ว่าจะเป็นการกระดกข้ามหัวกองหน้าหรือว่าการพยายามทำเกมรุกขึ้นมาเองนะดูปั่นลูกนี้เนี่ยโอ้โห
เปิดมาจากกฤษ ลูกนี้ยังเคลียร์ได้ครับอันนี้ ดูโบย่าโอ้ดอกกันจิ้มเลยครับแล้วหลุดอีกแล้วขึ้นมาอีกแล้วครับธีรศักดิ์ จับแล้วธีรศักดิ์ยิงลูกนี้เอาอีกแล้วครับโอ้โห 4-1 โอ้ยิง2ลูกเลยครับวันนี้
เนี่ยจากบอลที่ เกี่ยวมาจากดูโบย่าแล้วปฐมพลป้ายต่อมาถึงธีรศักดิ์ครับหลุดมา ลากจีมาถึงในกรอบเขตโทษไม่มีทางเลือกอื่นแล้วครับต้องยิงโอ้และยิงลอดหว่างขาเลยครับ
มามูดจับแล้วบอลไม่เชื่องเท้าเอาอย่างพลิกได้ครับมามูดกระชากพาขึ้นมามามูดให้ซิปโควิชสุดทางนะครับซิปโควิชดึงรอเพื่อนแล้วเปิดโด่งมาลอยมาโขกโอ้โห มาลูกนี้สุดสวยเลยครับโถมมาใส่ทั้งตัวของมามูดนะครับ 1-0 ครับทรูแบงคอกออกนำ
โอ้เอาจนได้นะครับสำหรับทีมเยือนครับ
ดูแนวของซิปโควิชไปเป็นยังไงครับ
ตรงนี้ครับที่ หลุดจากตรงลายของนครปฐมมานะครับก่อนที่จะหยอดมาให้กับมามูดเอสเนี่ยครับ สอดเข้ามามงได้เต็มๆเลยนะครับ โอ้ก็ต้องชมการหยอดมาของซิปโควิชด้วยนะครับแล้วมามูดนี่ก็